อืมอ่ะและล่าสุดเป็นเจ้าแม่แคทวอล์กเลยกับงาน fashion week รับแทบจะแบบว่าทุกแบรนด์เลยเออยังไง
ทุก แบรนด์เลย ทุกแบรนด์ต้องมีแอนเลยเป็นยังไงมายังไงคะ
เออ
อันนี้มาหนูเป็นมีมว่าหนูไม่ชอบเดินอีกใช่ไหมคะ
เหมือนรู้เลยนะ
<laughs> ก็สนุกมากเลยอะค่ะ ก็รับบทนางแบบแล้วแอนชอบแบบแฟชั่นเพราะว่ามันมีแต่ละ character ที่เราสวมได้อะค่ะ แล้วแต่ละแบรนด์ก็มีแต่ละโจทย์แต่ละ inner ที่แอนก็ชอบที่มัน challenge แอนนะคะที่ทำอะไรใหม่ๆได้ก็สนุกสนุกแล้วเหนื่อยพร้อมกันมันเป็น memory ความทรงจำใหม่ๆที่แอนจะเก็บกับแอนตลอดไปละค่ะ
อืม fashion week ปีนี้เรารับไปทั้งหมดกี่แบรนด์คะที่เดิน
แอนเดิน7แบรนด์ค่ะ7แบรนด์
อื
ใช่ก็ต้องขอบคุณพี่ๆดีไซเนอร์ทุกคนด้วยนะคะคือแอนก็รอปีหน้าแล้วค่ะ
ม อ่ะไหนๆเมื่อกี้แอนเป็นคนเปิดเองบอกว่า แฟนๆนางงามแซวว่าบอกว่าแอนไม่ชอบเดินแต่พอ fashion week เนี่ยคือกวาดไป7แบรนด์เลย
ก็แฟนนางงามก็ชอบแกล้งเนาะ <laughs> คนแบบคือแอนก็ความจริงอะย้อนกลับมาคิดแบบปีที่แล้วอะแอนใหม่มากในวงการแล้วก็แบบไม่เคยเดินมาก่อนไม่เคยอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องฝึกตั้งแต่แบบ zero เลยอะค่ะ
อืม
แล้วย้อนกลับมาแบบมาถึงจุดนี้แล้วแล้วก็ได้เดินแล้วก็แบบเวลาเขาให้โจทย์มาแล้วรู้ว่าแบบอุ้ยโอเคอันนี้ทำได้นะ
อืม
มันเป็นความภาคภูมิใจของแอนนะคะที่แบบในหนึ่งปีแอนมาถึงจุดนี้ได้แล้ว
อืม
ก็จากคนที่แบบไม่กล้าเดินไม่ชอบเดินกลัวกังวลทุกอย่างมาไม่กลัวแล้วอะค่ะ
อืม
มันทำให้แอนแบบภูมิใจอะค่ะแล้วก็แบบ ยิ่งแบบเป็นแรงบันดาลใจให้แอนพัฒนาไปเรื่อยๆ
อืมและแอนส่วนตัวแอนรู้สึกยังไงบ้างกับการที่แบบว่าพี่ชอนโพเอมอะได้เอาแบบว่าแรงบันดาลใจในเรื่องของแคมเปญแอนอะเรื่อง RealSizeBeauty อะออกมาเป็นในตัวคอลเลกชันใหม่ล่าสุดที่แบบว่าอยากให้ผู้หญิงเนี่ยคือภูมิใจในรูปร่างของตัวเองเหมือนกันอย่างเงี้ยเรารู้สึกไงบ้างคะ
ตอนแอนอ่านที่พี่เขาโพสต์นะคะแบบมันมี moment ที่แอนอ่านแล้วแบบ เฮ้ยแอนอ่านถูกปะ แบบนั้นมันเขา #RealSizeBeauty เปล่าแบบคือมันเป็น moment ที่ไม่อยากจะเชื่อเลยอะค่ะว่าแบบ หนึ่งปีที่แล้วไม่มีใครรู้จักแคมเปญนี้เลยมันเป็นแคมเปญที่เรากำลังจะสร้างอยู่แล้วมันมาถึง งานระดับประเทศแล้วงานเหมือน POEM อย่างเงี้ยค่ะพี่ชอนอย่างนี้ มันประทับใจค่ะแล้วมันอิ่มใจมากเลยค่ะใช่แล้วมันซึ้งด้วยแหละความจริงอ่ะเพราะว่ามันผ่านไปเยอะมากกับแคมเปญนี้อ่ะแล้วเวลามันเห็นบนเวทีแล้วคนที่มันหลากหลายจริงๆจากทุกวงการเข้ามารวมตัวกันอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนแบบ magic
เออเรารู้สึกภูมิใจไหมกับสิ่งที่เราแบบว่าตั้งใจทำตั้งแต่แรกแต่แรกคือตอนนี้มันกลายเป็นเหมือนแบบ impact มากทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศคือทุกคนแบบ อยากสนับสนุนให้ผู้หญิงคือแบบรักในตัวเองรักใน body ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ภูมิใจค่ะภูมิใจแบบ แอนก็ความจริงอ่ะแอนก็จะมีความคิดว่าแบบแอนก็เป็นเด็กคนนึงนะแอนก็เพิ่ง23แอนก็ยังเป็นเด็กที่แค่อยากทำแบบความเปลี่ยนแปลงในโลกนี้หรือว่าแบบอย่างน้อยในประเทศเราอะค่ะ แล้วเวลามันมาถึงจุดนี้แล้วมัน เหมือน what's next ต่อค่ะมีอะไรต่อหนูพร้อมมากเลยค่ะใช่
อืม
ค่ะ
แอนแล้วถ้าให้มองย้อนกลับไปกับแคมเปญเนี้ยที่เราตั้งขึ้นน่ะในขณะเดียวกันนะตอนนั้นก็คือคนก็ไปตีความหมายที่ผิดกับคำว่า real size beauty เรารู้สึกยังไงเราอยากจะบอกอะไรกับคำว่า real size beauty ในความเป็นเราจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ
Real Size Beauty มันเป็น แบบ reflection นะคะของคนทุกๆวันที่เราเห็นนะคะ คนที่มีรูปร่างแตกต่างกัน แอนแค่อยากมา represent เขามาอยากให้เขาภูมิใจในสิ่งที่มันปกติ สิ่งที่มัน normal มากๆอะค่ะ ตัวเราอะเราจะตัวสูงตัวเตี้ยแบบโครงเล็กโครงใหญ่มันมีทุกอย่างอะค่ะ เราก็ควรภาคภูมิใจในสิ่งนั้นแทนที่จะมาแตกแยกกันแล้วก็ด้อยค่าค่ะ
อืม แล้วแฟนนางงามก็ชมว่าตอนนี้เหมือนแบบแอนเองก็คือเหมือนแบบหุ่น firm ขึ้นเรื่อยๆอันนี้แอบไปทำอะไรมายังไงบ้างคะ
สับมาก
แอนเล่นหนังแล้วจะเล่นหนังไงคะเล่นหนังมวยก็ซ้อมมวยแบบซ้อมมวยหนักมากเลยอะค่ะแล้วซ้อมมาตั้งแต่ ก่อนอำลาต้นปีเกือบต้นปีอะค่ะมันก็เลย เอฟเฟกต์ของ การที่มันเหนื่อย
ลงไปเท่าไหร่อะครับ
<laughs> ไม่วัดด้วยค่ะแล้วความจริงอะ แอนคิดว่าแฟนนางงามอาจจะลืมว่า หุ่นแอนตอนนี้เป็นหุ่นเดียวที่แอนได้หลังแอนมงที่ไทยด้วยนะคะมันก็กลับมาสู่ร่างกายปกติของแอนแล้วอะค่ะแล้วก็เป็น best version ของแอนตอนนี้
อืม
จะลงไปกว่านี้อีกไหมครับแอน
อันนี้แอนไม่วัดเลยค่ะเรื่องแบบหุ่นแอนดูว่าแอนแข็งแรงไหมแอนต่อยมวยได้ไหมแอนเล่นบทได้ไหมแล้วก็แอนเล่นหลายๆ take ได้ไหมที่จะไม่เหนื่อยอะค่ะนี่ก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะว่าแอนก็ได้รับบทนักแสดงใหม่แล้วอะค่ะก็ต้องทำอย่างเต็มที่ทุกอย่างที่ผู้กำกับบอกให้แอนทำแอนก็ต้องพร้อมทำอะค่ะแล้วร่างกายมันก็ต้องพร้อมพร้อมกันด้วยค่ะ
อืม แล้วแอนรู้สึกไงบ้างกับการที่แบบว่าพอเรากลับมาเนี่ยเราดูแลรูปร่างแล้วหุ่นเราเริ่มดีขึ้นแต่แบบแฟนนางงามบางคนก็ยังที่แบบยังไม่เลิกที่จะเอาเราไปเปรียบเทียบกับตอนที่เราไปประกวดที่เมืองนอกอย่างเงี้ยเหมือนแบบว่าเสียดายทำไมไม่เอาหุ่นแบบนี้ไปนะตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรแอนปล่อยวาง เกือบทุกอย่างแล้ว
อืม
ตอนนี้แอนต้องก้าวหน้าค่ะแอนต้องทำงานต่อแอนต้องวางแผนของแอนที่แอนอยากจะทำอะไรบ้างแล้วลองหลายๆอย่างอะค่ะแล้วแอน happy ค่ะตอนนี้มัน มาเปรียบเทียบกันไม่เป็นไรเพราะว่า ความจริงแล้ว มันก็ทำให้มันทุกอย่างมันทำให้แอนเข้มแข็งแล้วอะค่ะคือเพราะว่าแอนโดนเปรียบเทียบแอนโดนทุกอย่างอะแอนมาอยู่จุดนี้ได้มั่นใจขึ้นกล้าที่จะแสดงความคิดเห็นมากขึ้นเราไม่กลัวว่าคนจะคิดยังไงแล้วอะค่ะ
อืม
จริงๆตอนนี้พอใจกับรูปร่างหรือว่ามีความสุขในแบบนั้นมากกว่าเลย
อะไรนะคะ
ความสุขในรูปร่างตอนนี้กับตอนนั้นต่างกันเยอะไหม
ไม่ต่างกันเลยค่ะแอนภูมิใจในรูปร่างแอนตอนนั้นแอนก็พูดไปแล้วว่าตอนไปประกวด MU มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้พักไม่ได้นอนฮอร์โมนแอนพูดไปหมดแล้วอะค่ะแล้วตอนนี้แอนก็กลับมาดูแลตัวเองแล้วแอนคิดว่ามันก็เราก็ควรมาดูว่า เราต้อง ให้คุณค่ากับสุขภาพมากกว่ารูปร่างหน้าตาค่ะ
อืมแล้วส่วนตัวเรารู้สึกไงบ้างเพราะเอาจริงๆตอนเนี้ยก็คืออย่างคนที่ได้ตำแหน่งฮานะเนี่ยเนาะก็คือเหมือนตอนนี้ก็คือโดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากแล้วก็มีการเอามาเปรียบเทียบกับเราด้วยว่าก่อนกับหลังนี่คือแบบว่ามันแตกต่างกันเลยอะไรอย่างเงี้ยเออในส่วนตัวเราเรารู้สึกยังไงบ้าง
เขายังสวยเหมือนเดิม เขายังฉลาดเหมือนเดิม และแอนคิดว่าเขาก็ฉลาดยิ่งขึ้นด้วยเขาเป็น
อืม
ตัวแทนของ empowered woman จริงๆ ค่ะ แอนไม่อยากให้คนมา compare เพราะว่าในแบบสุดท้ายแล้วอะแอนเชื่อว่าหลายๆ คนอะที่วิพากษ์วิจารณ์ Harnaaz นะคะ ไม่เคยอยู่ในจุดที่เขาผ่านไปแล้วไม่ได้ สิ่งที่เขาทำได้อะแอนเชื่อว่าหลายๆ คนทำไม่ได้อยู่แล้ว เราก็ควรหยุดจนกว่าเราลองมาทำเองดีกว่า เพราะว่า พลังหญิงอะเราต้องมีพลังหญิงค่ะ
อ่ะสุดท้ายอยากให้ฝากผลงานหน่อยค่ะจะได้ชมกันเมื่อไหร่คะสำหรับภาพยนตร์อะไรยังไง
ก็ แอนฝากหนังนะคะ Mali Beautiful Fighter นะคะ แต่ว่าจะได้ชมปีหน้านะคะ ก็มาดูสามสาว ต่อยมวยกันค่ะ สู้กันค่ะ แอนคิดว่ามันจะเพิ่มมุมมองใหม่ๆสำหรับสาวไทยนะคะ แล้วก็จะโชว์ว่า คนไทยอะค่ะซอฟต์พาวเวอร์ของเราเป็นยังไง ก็ฝากด้วยนะคะ
รวมไปถึงปีหน้าเราจะแบบว่าจาก7แบรนด์ปีนี้ปีหน้าเราจะเอา10แบรนด์เลยไหมเราจะเดินหนักยิ่งกว่าเดิมไหม
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
เอาทุกแบรนด์เลยใช่ไหมปีหน้าทุกแบรนด์เลยใช่ไหม
อ่าโอเคค่ะ